เลี้ยงแบบธรรมชาติค่ะพี่น้อง ก็สิให้หญ้าค่ะเป็นอาหารค่ะ เอาหญ้าให้เพิ่นกินแล้วก็เอาน้ำให้เพิ่นกินแหน่ค่ะ เบิ่งเบิ่งค่ะ เบิ่งเบิ่งเพิ่นมาออกกันค่ะ ความสวยความงามค่ะ พวกนี้เพิ่นจะเลี้ยงลูกด้วยนมค่ะ เบิ่งค่ะ เบิ่งเพิ่นหาบ่อนอยู่ เพราะว่าหันอันนี้ทางอันนี้ให้เพิ่นใหม่ค่ะ หันบ้านที่เพิ่นอยู่ เอากระเบื้องมาเฮ็ดเป็นเรือนให้เพิ่นค่ะ มุงไว้ค่ะ กันฝนตกเพิ่นสิเข้าไปอยู่หั้นล่ะค่ะ เพิ่นสิเข้าไปซนไปนอนของเพิ่นค่ะ ไปลี้ บ่อนซนบ่อนหยังเพิ่นค่ะ แบบนี้ล่ะค่ะ นี่เฮ็ดเรือนไว้ให้เพิ่นแบบนี้ค่ะ นี่ก็สิเอากระเบื้องค่ะ มาเฮ็ดให้เพิ่น หญ้าก็สิเป็นหญ้าแบบประเภทนี้ก็ได้ค่ะ พี่น้อง หญ้าแบบจั่งซี้นี่ หญ้าคือหญ้าใบไผ่ค่ะ เพิ่นก็กินดีเดะ หญ้าแบบเพิ่นสิกินดี หญ้าแบบใบไผ่ค่ะ บ่ได้เอาหญ้าหวานหรือหยังให้เพิ่นกินค่ะ เอาแต่หญ้าตัวนี้ให้เพิ่นกินค่ะนี่ เพิ่นกินดีค่ะ เพราะว่าเพิ่นสิกัดกินของเพิ่น กินของเพิ่นอยู่เบิดมื้อเบิดคืนค่ะ ความสวยงามค่ะ พี่น้องเบิ่งในอลังการแฮง ตัวน้อยๆแน่ๆค่ะ เพิ่นกำลังออกใหม่ ออกใหม่ตอนนี้สองโตค่ะ พี่น้อง ออกใหม่สองโต ชุดที่สอง สองโต ชุดแรกเพิ่นออกสามโต สอง สองโต แล้วก็มาออกสามโต แล้วมาออกสองโตค่ะ ลูกของเพิ่น มีพ่อพันธุ์ด้วยค่ะ เบิ่งเนี่ยผมอีแม่ ความสวยงาม ให้เบิ่งจ้ะ ผู้ใดสนใจเด้อค่ะ ติดต่อมาได้ค่ะ ศูนย์ แปด สอง หก เจ็ด สี่ หก สอง แปด หนึ่ง ค่ะ ถ้าผู้ใดอยากเลี้ยงค่ะ เลี้ยงเพื่อความสวยงามค่ะ เบิ่งแล้วก็สบายใจค่ะ สบายอกสบายใจค่ะ เวลาเลี้ยงหนู หนูพวกนี้เลี้ยงแล้วสบายอกสบายใจแนมเบิ่งเพิ่นเป็นตาฮักค่ะก็เขามาเล่นในเพิ่นค่ะเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นอยู่จั่งใดเบิ่งเพิ่นนอนโอ้ยเอกเลกอยู่ค่ะพู้นแม่พันธุ์แม่พันธุ์กับพ่อพันธุ์เพิ่นเด้อค่ะนั่นตัวบักใหญ่หนึ่ง งามแฮงค่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็ท้องแล้วค่ะนั่นเดี๋ยวเพิ่นก็ท้องเดี๋ยวเพิ่นก็ผสมพันธุ์อีกแล้วเพราะว่ามีมีตัวเถิกไว้ตัวหนึ่งค่ะไว้ผสมพันธุ์ พ่อพันธุ์เพิ่น ตัวน้อยๆเพิ่นก็อยู่ในกระเบื้องค่ะพี่น้องเพิ่นข้างในเพิ่น อยากให้เห็นเด้เพิ่นเลียนออกไปแล้วค่ะเพิ่นลูกเพิ่น อืม เพิ่นก็สิซ่อนอยู่ในจังซี่น้ำค่ะนี่ในท่อ พี วี ซี ค่ะ เดี๋ยวสิเปิดท่อ พี วี ซี ขึ้นให้เบิ่งนั่นค่ะนั่นๆๆๆเพิ่นสิเข้ามาอยู่แบบนี้ล่ะค่ะลูกเพิ่น อ่ามีท่อ พี วี ซี เพิ่นแล่นเข้าเล่นในรูในหยังค่ะพี่น้อง มีรูท่อรูหยังก็ได้เอามาใส่เพิ่นเล่น เพิ่นแล่นเล่นของเพิ่นตามประสาของเพิ่นล่ะค่ะ กินแล้วเพิ่นก็สิอยู่แบบนี้ล่ะค่ะนะ เพิ่นก็สิซนอยู่ของเพิ่นนอนอยู่ของเพิ่น ค่ะ เห็นแล้วก็ดีอกดีใจค่ะสบายอกสบายใจเห็นเพิ่น ได้อยู่กับเพิ่นค่ะการเลี้ยงหนู เลี้ยงเพื่อความสวยงามค่ะผู้ใดอยากได้ก็ อ่าโทรติดต่อมาได้เด้อจ้ะ ศูนย์ แปด สอง หก เจ็ด สี่ หก สอง แปด หนึ่งค่ะ ขายบ่แพงค่ะถ้าพอผู้ใดสิซื้อค่ะ ตัวละสองร้อยค่ะ ให้เพิ่นยานุ่มเศร้านุ่มก่อนค่ะตัวละสองร้อยบาทค่ะ ขายโอ้ยงามแฮงเด้ออีแม่งามแฮงจ้ะงามอีหลี โอ้ยเพิ่นเข้ามาในหูท่อบ่คะ เพิ่นเข้ามาเล่นเห็นบ่ ให้เบิ่งค่ะให้เบิ่ง อืมนี่ค่ะนี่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 เพิ่นเข้ามาเห็นบ่ คักแฮงค่ะ ความอลังการเบิ่งในอีแม่ความสวยงาม ของเพิ่นนี่ อันนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะนี่ นี่มาแล้วค่ะมาแล้วสวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัวละร้อยสองร้อยค่ะตัวใหญ่ๆเนี่ยก็สามร้อยค่ะแล้วแต่คู่งามค่ะคัดใส่ขายค่ะพี่น้อง ถ้าไผสิเอาค่ะ สั่งจองได้นะคะ ว่าสิเอาจักโตแต่ว่าให้เพิ่นท้องก่อนค่ะให้เพิ่นม่าน <laughs> เพิ่นท้องแล้วเพิ่นคลอดออกได้ค่ะจะค่อยสิได้ ตามออเดอร์ค่ะ เบิ่งแหน่ค่ะโอ้ยงามแฮงพี่น้อง ความสวยความงาม